Of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
แม่ของลูกเจ้าของเคสเจ็ดสิบห้าก็คุณแม่ก็ต้องนู่นร้อยเศษ เป็นคนชอบไปวัดทำบุญ ชอบเลี้ยงภัตตาหารพระภิกษุในวัด แม่น่ะไม่ได้เป็นหมอ แต่แม่ชอบรักษาคนป่วยใกล้ตาย เอาเฉพาะที่หมอไม่รับรักษาอืม โดยการให้ยาสมุนไพรโดยไม่คิดเงิน แม่เป็นคนแข็งแรงมากไม่จะทำบุญด้วยยารักษาโรค ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวเลย อืม มีอายุยืนยาวได้เกินร้อยปีจริงๆด้วย ต่อมาวันหนึ่งแม่นอนหลับสนิท เรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกตัว แต่ลูกจึงบอกให้ลูกสะใภ้ที่เป็นพยาบาลมาให้น้ำเกลือแม่ แล้วก็เปิดเทศธรรมะให้ท่านฟังตลอด ลูกหลานก็ได้นิมนต์พระภิกษุมาสองรูป เพื่อให้แม่ได้ถวายผ้าไตรจีวรพร้อมถวายปัจจัยสร้างพระแสนองค์ ทุกคนต่างเห็นแม่น้ำตาไหลในขณะที่ถวายปัจจัยกับพระในวันนั้น หลังจากแม่นอนหลับไม่รู้สึกตัวเป็นเวลาห้าวันแล้ว คืนนั้นเวลาเที่ยงคืนเศษ แม่หายใจแรงสลับกับหายใจเบาๆอีกสองครั้ง ก็สิ้นลมด้วยอาการสงบ ด้วยโรคชราเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยสิบปี นี่ไม่ธรรมดาแล้วแหละ พ่อของลูกมาจากเมืองจีนมีอาชีพเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่สำหรับไว้ขายแล้วก็ให้เขาเอาไปฆ่า พ่อน่ะเป็นคนใจดีใจเย็นรักลูกหลานทุกคน แต่ชอบดื่มเหล้า เมื่อพ่ออายุได้แปดสิบสองปีพ่อป่วยเป็นไข้หวัด มีอาการเพียงแค่ร่างกายอ่อนเพลีย แต่หมอแจ้งให้ทราบว่าจำเป็นต้องผ่า ตรงเอ็นร้อยหวายที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของพ่อ แปลกดีเป็นหวัดจะให้ผ่าเอ็นร้อยหวาย เพื่อให้น้ำเกลือในการรักษาไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น อืม แต่พ่อทนพิษบาดแผลไม่ไหว พ่อ อยู่ได้วันเดียวก็เสียชีวิตเลย จะให้น้ำเกลือท่าน แต่ไปผ่าเอ็นร้อยไหวให้น้ำเกลือ พี่สามีอาชีพเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน ช่วงแรกลูกค้าซื้อเท่าไหร่ เจ้ามือกินเรียบ เงินทองไหลมาเทมาอย่างง่ายดาย พี่สาวยึดอาชีพเจ้ามือหวยอยู่หลายปี จนกระทั่งอายุได้สี่สิบปีเศษ อาชีพเจ้ามือหวยกลับพลิก จากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะเจ้ามือโดนกินทุกงวด ในที่สุดในที่สุดความจนได้เคยหล่นหายก็มาเยือน พี่สาวถึงประตูบ้าน พี่สาวกลายเป็นอดีตคนเคยรวยอย่างถาวร หลังจากนั้นสามีพี่สาวก็เสียชีวิตไป แล้วพี่สาวก็ป่วยด้วยโรคหัวใจ เมื่อวาระสุดท้ายแห่งชีวิตมาเยือน เย็นวันนั้นพี่สาวนั่งคุยกับญาติญาติตามปกติ แล้วก็ไปนอน ขณะนอนหลับพี่สาวมีอาการกระตุกกระตุกพร้อมเสียงดังคลืดคลืดเหมือนรถจะสตาร์ทกัน จากลำคอ คล้ายกับหายใจไม่ออก ญาติเลยพาส่งไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นอาการช็อกเพราะโรคเบาหวาน ซึ่งพี่สาวไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าตนเองเป็นโรคเบาหวาน พี่สาวนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในสองคืนก็เสียชีวิตลง ขณะอายุได้หกสิบห้าปี ในงานศพของพี่สาวนี่อดีตคนเคยรวยนะจ๊ะ มีเพียงร่างที่ใช้เสื่อห่อศพ แล้วนำไปวางในโลงด้านนอกที่ยืมวัดมาเท่านั้น ก็ยืมโลงบ้านหลังสุดท้าย ไม่มีญาติหรือลูกๆมาซื้อโลงให้เลย ลูกของตัวเองก็ ก็ตัวทำก็ให้กับแม่อย่างไรลูกมองเห็นนะ ตัวลูกเองเห็นแล้วสลดใจยิ่งนัก แต่ลูกเองมีสามีเป็นคนขับรถสิบล้อ ชีวิตครองเรือนไม่ได้สวยหรูเหมือนชีวิตในละครอืม ไม่ได้มาสอบครอบครัวอบอุ่น นี่นะถ้าสอบครอบครัวอบอุ่นก่อนนี่นะ สวยหรูเลย ลูกและสามีอาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆที่พอจะกันแดดและกันฝนได้บ้างเท่านั้น ลูกประกอบอาชีพขายขนมหลายๆอย่าง ตั้งแต่ข้าวเหนียวสังขยาอืม นี่มันเป็นยังไง ข้าวเหนียวหน้ากุ้งอืม เอ๊ะมันยังไงเนาะ และก็อีกหลายอย่างรวมทั้งขายโจ๊กด้วยอืม ชักหิวเลยนี่ ดังนั้นตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึงเช้ามืด ซึ่งเป็นเวลาที่ทุกคนเข้านอนแล้ว แต่ลูกต้องก่อไฟทำขนม เตรียมของขาย นี่เพื่อมวลมนุษยชาติ ให้ได้กินขนมอร่อย ได้กินข้าวเหนียวสังขยาได้กินข้าวเหนียวหน้ากุ้งได้กินโจ๊ก ทั้งสามีและลูกๆจึงต้องนอนรมควันฟืนกันเป็นเรื่องปกติ เวลาฝนตกหลังคาก็รั่ว แต่ก็ดูเหมือนทุกคนจะหลับกันดี แม้ลูกจะยากจนเพียงไรแต่สิ่งที่ภูมิใจคือ ทุกเช้าที่ลูกไปขายของ ลูกจะได้ใส่บาตรพระทุกรูปที่ผ่านมา ด้วยขนมที่ลูกทำด้วยมือตนเองทั้งสิ้น เหมือนผู้ว่าชัยภูมิเมื่อกี้เลย สุดยอดเลย ถึงชีวิตในช่วงต้นจะลำบาก แต่บั้นปลายชีวิตของลูก โชคดีที่มีลูกๆทั้งเจ็ดคนคอยดูแลเป็นอย่างดี ให้สุขทั้งกายทั้งใจและก็มีความสุขในบุญทุกบุญที่ได้ทำกับหลวงพ่อค่ะ โดยเฉพาะบุญที่ได้ทำมาร่วมกับลูกชายคนที่เจ็ดซึ่งทำไปแล้วไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ม ทำให้ลูกปลื้มใจมาก ลูกชายคนที่เจ็ดคนนี้นะคะก็เป็นโรคแปลกอยู่โรคหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่าขณะที่เขาอายุหกขวบ ลูกสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างในร่างกายลูกชายผิดปกติ นั่นคือ <laughs> อันดะไม่เท่ากัน <laughs> อันดะด้านซ้ายใหญ่กว่าด้านขวา <laughs> มันก็ปกติเนาะ โอ้ คุณแม่ก็ใจใส่เหลือเกินแต่ลูกไม่ได้สนอะไร เพราะ เพราะว่าเขา ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรอืม จนกระทั่งสิบปีผ่านมานี่อายุสิบหกปี ลูกชายก็เริ่มมีอาการผิดปกติมากขึ้น คือ เรื่องนี้มีเหตุนะทุกครั้งที่ยืนนานหนึ่งชั่วโมง เขาจะต้อง รีบนั่งทันที เพราะมีการปวดหน่วงมากและปวดตลอดทั้งวัน ซึ่งจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา เขามีอาการปวดอย่างนี้แต่ไม่บอกให้ใครรู้เลย รวมทั้ง ตัวลูกซึ่งเป็นแม่ของเขา ด้วยเหตุผลที่ว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาอายแม่อายหมอจนกระทั่งปีสี่สาม อายุได้สามสิบสี่ปี ลูกชายตั้งใจจะบวชเพื่อฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งแรก เอาเราฉลองปี สี่สามนะ เขาจึงตัดสินใจเตรียมตัวบวช โดยการสละความอายและไปหาหมอ หมอตรวจและบอกไม่ได้เป็นไส้เลือด แต่เป็นโรคเส้นเลือดขอดที่ถุงอัณฑะ เพราะมีเส้นเลือดขอดเส้นหนึ่งที่เลือดไหลลงได้แต่เลือดไหลขึ้นไม่ได้ หมอจึงให้ผ่าตัดในวันนั้นเลย หลังจากผ่าตัดแล้วก็เป็นปกติ หายขาด ได้บวชพระฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งแรกสมที่ได้ตั้งใจค่ะ คำถามบุญใดทำให้แม่ลูกมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยสิบปี แล้วก็เป็นคนแข็งแรงมากไม่มีโรคประจำตัวเลย แต่เพราะวิบากกรรมใดทำให้แม่กระดูกต้นแขนหักเพราะตกเตียง ก่อนแม่เสียชีวิตเจ็ดวันแม่มีอาการเหมือนคนนอนหลับไม่รู้สึกตัวเลย เพราะวิบากกรรมใด ขณะที่แม่นอนไม่รู้สึกตัวแต่ได้ถวายผ้าไตรจีวรเออแปลกดีนะ และปัจจัยสร้างพระแสนองค์กับพระภิกษุ แล้วทำไมแม่จึงน้ำตาไหล และบุญที่ได้ทำนี้ส่งผลให้แม่เป็นอย่างไร แม่เสียชีวิตแล้วมีความเป็นอยู่อย่างไรมีอะไรฝากบอกลูกบ้างไหมคะ บุพกรรมใดทำให้หมอผ่าตัดเอ็นร้อยหวายที่ข้อเท้าทั้งสองของพ่อเพื่อให้น้ำเกลือ จนพ่อต้องเสียชีวิต พ่อตายแล้วไปไหนมีข้อความอะไรฝากบอกมาบ้าง พี่สาวลูกมีอัธยาศัยข้ามชาติมาอย่างไร จึงไม่สนใจดูแลพ่อแม่ทั้งนั้นที่บ้านอยู่ใกล้กัน อีกทั้งยังไม่สงเคราะห์ญาติในยามที่เดือดร้อนด้วย พี่สาวจะได้รับวิบากกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ อืมเสียดายจัง เหตุใดท้ายพี่สาวจึงเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินร่ำรวยในช่วงแรก แต่ในช่วงหลังเจ้ามือโดนกินเรียบหมดเงินจนต้องเลิกอาชีพนี้ พี่สาวจะได้รับวิบากกรรมที่เป็นเจ้ามือหวยนี้อย่างไร และสำหรับผู้เล่นหวยใต้ดิน จะได้รับวิบากกรรมต่างหรือเหมือนกับหวยบนดินอย่างไรบ้างคะเออ เข้าใจถาม วิบากกรรมใดทำให้หลังจากพี่สาวลูกเสียชีวิตแล้ว แม้แต่โลงศพก็ไม่มี ต้องใช้เสื่อห่อศพแล้วนำไปเผา พี่สาวตายแล้วไปไหนตอนนี้มีความเป็นอยู่อย่างไร วิบากกรรมใดทำให้ลูกชายคนที่เจ็ดมีอัณฑะด้านซ้ายใหญ่กว่าปกติ บุญใดทำให้ลูกชายหายขาดจากโรคนี้ได้ บุญอะไรทำให้ลูกชายคนที่เจ็ดมีธุรกิจเป็นของตนเองมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องทุกเดือนอย่างง่ายๆทั้งทั้งที่ลูกชายคนนี้เป็นคนไม่ค่อยขยันทำงานเท่าไหร่ แต่เงินเข้าเอาเข้าเอา ต่างจากบางคนขยันทำงาน แต่ก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง เออ เป็นเพราะชาตินี้เขาขยันทำบุญทำแบบสุดตัวไม่กลัวหมดหรือเปล่าคะ สุดตัวไม่กลัวหมด หรือเปล่าคะ ปัจจุบันทำบุญกับหมู่คณะมาแล้วมากกว่า สิบ เอ็ม เขามีความปรารถนาว่าอยากจะทำบุญครั้งละ สิบ เอ็ม ในชาตินี้ อืม ลูกชายจะสมหวังไหมครับครั้งละนะ ทีละสิบ สิบ สิบเพลา ยี่สิบเพลา ลูกชายคนที่เจ็ดก่อนมาเกิดคนนี้โอ้คงสุดเลิฟเลยถามเรื่อย ก่อนมาเกิดเขามาจากไหนคะเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้าง พุทธันดรที่แล้วได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะกี่ครั้ง อืม หรือว่าพลัดพรากจากหมู่คณะมาก่อนแล้วเพิ่งมาเจอกันชาตินี้คะ ที่แสดงเป็นนักเรียนตัวจริงนี่อืม วิบากกรรมใดชีวิตของลูกในตอนต้นต้องทำงานหนักมาก ทั้งยังลำบากยากจน ลูกจะแก้ไขบุพกรรมนี้ได้อย่างไร แต่บั้นปลายชีวิตสบายได้มีโอกาสทำบุญมากเกิดจากกรรมใด และชาตินี้ลูกทำบุญทุกบุญกับลูกชายไม่ต่ำกว่าสิบเองลูกได้รื้อผังจนให้หมดไปแล้วหรือยังคะ ลูกเป็นโรคเส้นเลือดขอดที่น่องทั้งสองข้าง เกิดขึ้นเพราะวิบากกรรมใดจะมีโอกาสหายขาดไหมคะ และจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไร สามีลูกที่ตายไปแล้วลูกหลานทำบุญไปให้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้สามีมีความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างไรมีอะไรอยากจะบอกกับตัวลูกบ้างหรือไม่คะ หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณแม่อายุยืน หนึ่งร้อยสิบปี แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวเลยเพราะ ในอดีตชาติท่านได้เคยถวายคิลานเภสัชยารักษาโรค แด่พระภิกษุสามเณรบ่อยๆแล้วก็อธิษฐานจิตให้อายุขัยยืนยาวแข็งแรง ไม่มีโรคภัยประจำตัวมาส่งผลจ้า คุณแม่ตกเตียงต้นแขนหักเพราะเศษกรรมฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างกรรมต่างวาระหลายๆชาติมารวมกัน ส่งผลตอนใกล้จะหมดอายุขัย บี้มดตบยุงอะไรอย่างนั้น หลายแต่ละชาติก็หลายครั้งต่างกรรมต่างวาระแล้วก็หลายหลายชาติ มารวมกันส่งผลตอนใกล้จะหมดอายุขัย ก่อนแม่เสียชีวิตเจ็ดวันท่านมีอาการเหมือนคนนอนหลับไม่รู้สึกตัวเลย เพราะอายุสังขารหมดเนื่องจากกรรมฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยดังกล่าวนำมาส่งผลจ้ะ ขณะที่แม่นอนไม่รู้สึกตัวเลย แต่ได้ถวายผ้าไตรจีวรและสร้างพระแสนองค์กับพระภิกษุ และแม่น้ำตาไหลเพราะ ท่านน่ะ รู้เรื่อง ท่านอยากขยับตัว แต่ขยับตัวไม่ได้เนื่องจากหมดแรงตอนใกล้อายุสังขารจะหมด อีกทั้งมีปีติใจด้วย น้ำตาเย็นจึงไหลออกมา แม่ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง ของชั้นดาวดึงส์เฟสสาม เป็นเทพธิดาสุดสวย ด้วยบุญที่ให้ท่านทำ และท่านทำด้วย โดยเฉพาะบุญในช่วงท้ายของชีวิต ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่าน มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นไปอีก ท่านยังฝากอนุโมทนาขอบคุณ ที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่านจ้า หมอผ่าตัดเอ็นร้อยหวายที่ข้อเท้าทั้งสองของคุณพ่อ ไว้น้ำเกลือจนพ่อต้องเสียชีวิตเพราะ กรรมที่พ่อมัดขาสัตว์ เพื่อส่งขายเขาฆ่าทั้งอดีตและปัจจุบันนำมาส่งผลจ้ะ อีกทั้งท่านหมดอายุไขด้วย เป็นสัตว์ที่เคยฆ่าถูกต้องจ้ะ พ่อตายแล้วไปเกิดเป็นไก่ ให้เขาเลี้ยงส่งให้เขาฆ่าตายเกิดตายเกิด หลายครั้ง ในจากกรรมเลี้ยงไก่ส่งให้เขาฆ่ามาฉายเห็นเป็นภาพกรรมนิมิตตอนใกล้ก่อนตาย ก็เห็นคตินิมิต เป็นเล้าไก่ ไม่อาจจะรับบุญได้และไม่มีข้อความใดฝากมาจ้ะ ก็ให้ทำบุญส่งไปเรื่อยๆแหละ พี่สาวลูกไม่ยอมดูแลพ่อแม่เลยทั้งๆที่บ้านอยู่ใกล้กัน อีกทั้งไม่สงเคราะห์ญาติกันในยามที่เดือดร้อนด้วยเพราะเพราะเพราะ ถูกต้องจากเพราะความตระหนี่ เห็นแก่ตัวที่ติดข้ามชาติมา ก็จะได้มีวิบากคือชีวิตจะลำบากยากจนไร้คนดูแลไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือใครก็ตามจ้ะ จนแล้วไม่มีคนดูแลด้วย พี่สาวเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน ร่ำรวยในช่วงแรกแต่ตอนหลังหมดเงินจนต้องเลิกอาชีพนี้เพราะ เพราะบุญที่เคยสงเคราะห์ญาติในบางชาติ มาส่งผลให้รวยในตอนแรก แต่ว่าเมื่อช่วยเหลือแล้วมักจะเอาบุญคุณ เมื่อญาติคนนั้นขัดใจก็จะมีนิสัยทวงบุญคุณและทวงของเอาเงินคืน มาส่งผลจ้ะ พี่สาวจะได้รับวิบากกรรมที่เป็นเจ้ามือหวยคือจะตกอยู่ในวงจรความหลงชีวิตก็จะ ไม่เจริญรุ่งเรืองจ้ะ สำหรับผู้เล่นหวยทั้งใต้ดินหรือบนดิน ก็จะตกอยู่ในวงจรแห่งความหลงงมงายไม่เจริญก้าวหน้าจ้ะ พี่สาวของลูกตายแล้วแม้แต่โลงศพก็ไม่มี ต้องใช้เสื่อห่อศพแล้วนำไปเผาเพราะ เพราะกรรมตนีไม่ดูแลบิดามารดา ไม่สงเคราะห์ญาติในปัจจุบัน เพราะนั้นก็เลยไม่มีญาติญาติมาสงเคราะห์บ้าง มารวมกับกรรมในอดีตที่ชอบทวงบุญคุณและทวงเงินทวงของคืนเมื่อยามโกรธญาติที่ขัดใจนะมาส่งผลจ้ะ ใครเคยทวงทวงบุญคุณบ้าง ตายแล้วก็ไปเป็นเปรตอยู่ในเมืองมนุษย์นี่แหละ ไม่ได้ไปที่เปตโลก มีรูปร่างผอมสูง ผิวคล้ำ ไม่มีเสื้อผ้าใส่ จึงไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ไม่มีอะไรกิน มีความทุกข์ทรมานหิวโหยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ด้วยวิบากกรรมตนีดังกล่าวจ้ะ ลูกชายคนที่เจ็ดมีอันดะเออ ด้านซ้ายใหญ่กว่าปกติเพราะกรรมในอดีต ได้ทดลอง วิทยาศาสตร์ ตอนสัตว์ตามที่เห็นมา โดยเอาเชือก <laughs> ไปผูกนั่นแหละของสุนัข <laughs> ทั้งสองข้างอยู่ระยะหนึ่ง <laughs> ต่อมา สง สงสาร จึงแก้เชือกออก จึงเป็น <laughs> จึงเป็นแค่ เศษกรรม ที่ตายเป็นข้างเดียวแล้วก็หายได้ เอามาสันนิษฐานต่อลูกชายคนที่เจ็ดมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีรายได้เข้ามาทุกเดือน อย่างง่ายๆทั้งทั้งที่ไม่ค่อยขยันทำงานเลย เพราะในอดีตที่ทำบุญอย่างสม่ำเสมอ และก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้ได้สมบัติมาอย่างง่ายๆมารวมกับบุญในปัจจุบันที่ทำอย่างสม่ำเสมอ และอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้สมบัติมาอย่างง่ายๆทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อบุญส่งผลยังเป็นไปตามคำอธิษฐานและเหตุที่ประกอบจ้ะ ก็ปรารถนาว่าขอให้ได้ทำบุญครั้งละ สิบเอ็ม ให้ได้ในปัจจุบันนี้ก็มีสิทธิ์จ้ะมีสิทธิ์ แต่ต้อง หมั่นอธิษฐานบ่อยๆในทุกครั้งที่ทำบุญแล้ว แล้วก็ต้องตามระลึกถึงบุญจ้ะ ของพวกเราเวลาทำบุญแล้วเนี่ยไม่ค่อยระลึกนึกถึงอะไรเลย แต่ดีอย่างคือนึกถึงที่จะทำบุญใหม่ ลูกชายคนที่เจ็ดก่อนมาเกิดก็มาจากที่ สว่าง คือ สว่างมากคือดุสิตบุรีวงศ์พิเศษเขตเสบียงจ้า เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นกุลบุตรได้มาเป็นกองเสบียงของหมู่คณะอย่างเต็มที่มาอย่างสม่ำเสมอ จึงได้มาเจอกันอีกและเคยสร้างบารมีร่วมกันมาต่อเนื่องหลายชาติแล้วจ้ะ โอ้ยชาติต่อไปก็รวยอีกเด้อ ชีวิตในตอนต้นของตัวลูกเองลำบากยากจนต้องทำงานหนัก แต่บั้นปลายสบายได้ทำบุญมากเพราะ ในอดีตเวลาทำบุญแล้วมักจะมาปิติยินดีในภายหลังจากที่ทำแล้ว คือก่อนทำและกำลังทำก็เฉยๆก็ทำไปงั้นๆแต่พอตอนหลังนึกออก จึงมาปิติยินดี จึงทำให้ในช่วงเนี้ยกรรมตนีในบางชาติได้ช่องส่งผลก่อน ในตอนต้นของชีวิต แล้วบุญที่ปิติยินดีในภายหลังจึงมาส่งผลในตอนท้ายของชีวิต เพราะนั้นทำบุญต้องให้ถูกหลักวิชาก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้ว ทุกขั้นตอนต้อง ใจใสๆปิติยินดีว่า เราทำถูกหลักวิชาแล้วจะแก้ผังนี้ก็ต้องสร้างบุญให้สม่ำเสมอ แล้วอธิษฐานจิตกำกับไม่ให้กรรมตระหนี่ได้ช่องต่อไป และให้มีปิติยินดีในการสร้างบุญทั้งก่อนทำกำลังทำและหลังจากทำแล้วจ้ะ ผังจองตัวลูกถูกรื้อไปได้ในระดับหนึ่งแล้วจ้ะ นี่ ให้ทำบุญต่อไป ตัวโลกเป็นเส้นเลือดขอดที่น่องทั้งสองข้างเพราะ เพราะกรรมในอดีตได้ช่วยบิดา มัดขาสัตว์ส่งขายเขาฆ่ามาส่งผลจ้ะ แต่ว่าเป็นแค่เพียงเศษกรรมแล้วจะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา หรือสัตว์ที่เขากำลังจะถูกส่งเข้าโรงฆ่าสัตว์ และอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้อีกทั้งอุทิศบุญให้กับสัตว์ที่เราไปเบียดเบียนเขาไว้จ้า หนักก็จะได้เป็นเบาเบาก็จะหายจ้า สามีลูกที่ตายแล้ว ได้รับบุญที่ทุกคนอุทิศไปให้อย่างต่อเนื่อง เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สี่หก ได้รับไปเป็นกุมภัณฑ์ ได้รับลดหย่อนลงมา เหลือปีละหกเดือนพักหกเดือน มนุษย์นะปีมนุษย์นะจ๊ะ มีวิมานเงินคลิปทอง แต่ตอนนี้ ก็ได้รับบุญเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น นี่ แต่ก็ยังเป็นกุมภัณฑ์อยู่ ต้องไปรับเวรในยมโลกแต่ว่า แค่สามเดือน รับพักเก้าเดือนจ้ะเออได้พักเก้าเดือน อีกทั้งวิมานก็เปลี่ยนแปลงไปจากของเดิมที่เงินขลิบทอง ก็มาเป็นวิมาน ถูกต้องจะทองขลิบเงินเออ แต่เดิมเงินมากกว่าทอง แต่มาตอนนี้ทองมากกว่าเงิน แต่เดิมเงินขลิบทองตอนหลังเป็น ทองขลิบเงินคือทองมากขึ้นเออ <laughs> สามีของลูกตอนนี้เข้าใจเรื่องบาปบุญกันเยอะเพราะว่าลงไป ยมโลกไปทำหน้าที่นี่ เห็นจะๆเลย สามีของลูกเข้าใจเรื่องบาปบุญกันเยอะและฝากขอบคุณที่อุทิศบุญให้เขา ซึ่งทำให้เขามีสภาพที่ดีขึ้นจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิบุรีวงศ์บริเสกเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.